จะยังคงใช้การเรียนใน 5 รูปแบบ นั่นคือ แบบที่ 1 On-site คือการให้นักเรียนมาเรียนตามปกติได้ในพื้นที่ที่ไม่ใช่สีแดง แต่เว้นระยะหรือลดจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนลง สำหรับจังหวัดพื้นที่สีเขียว สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ตามปกติ 2. แบบออนไลน์ ให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอน ผ่านเครื่องมือที่ทางโรงเรียนกระจายไปสู่นักเรียน เป็นรูปแบบที่ถูกใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวนมาก 3. แบบ on air เป็นการออกอากาศผ่าน DLTV เป็นตัวหลักในการกระจายการสอน โดยใช้โรงเรียนไกลกังวลเป็นฐานในการจัดการเรียนการสอน สามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่ดูย้อนหลัง 4. แบบ on hand เป็นการจัดใบงานให้นักเรียน เป็นลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป ให้นักเรียนรับไปเป็นชุด ไปเรียนด้วยตัวเองที่บ้าน โดยมีครูออกไปเยี่ยมเป็นครั้งคราว อาจใช้ร่วมกับรูปแบบอื่น ๆ ตามบริบทของท้องถิ่น ในกรณีที่นักเรียนมีทรัพยากรไม่พร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบแรก 5. แบบ On Demand เป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูและนักเรียนใช้ร่วมกัน